สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่อง หนองหาน สายน้ำเลี้ยงชีวิต เริ่มต้นโดยการพูดถึงประวัติเมืองสกลนคร สกลนคร นครแห่งการแสวงหา ได้ชื่อว่าเป็นเมืองพุทธศาสตร์ พระธาตุห้าแห่ง อารยธรรม 3,000 ปี ตามตำนานเล่าว่า เมื่อสมัยพุทธศตวรรษที่ 16 เมืองหนองหานหลวงในอดีต หรือสกลนครในปัจจุบันนั้น สร้างขึ้นในยุคที่ขอมมีอำนาจ มีดินแดน โดยขุนขอมราชบุตร อินทรปัตนคร ผู้ซึ่งอพยพครอบครัวและบ่าวไพร่ชาวเขมร มาสร้างเมืองใหม่ที่ริมหนองหานหลวง มีเจ้าปกครองเรื่อยมาจนถึงสมัยพญาสุวรรณพิงคาละ เมื่อเวลานั้นเกิดฝนแล้ง ข้าวยากหมากแพง เจ้าผู้ครองนครจึงต้องพาราษฎรอพยพกลับเขมร หนองหานจึงกลายเป็นเมืองร้างอยู่ระยะหนึ่ง ต่อมาเมืองอิทธิพลขอมเสื่อมลง หนองหานหลวงตกไปอยู่ในความปกครองของอาณาจักรล้านช้าง เรียกชื่อว่า เมืองเชียงใหม่หนองหาน ซึ่งแสดงว่าเมืองหนองหานมีความสัมพันธ์กับเวียงจันทน์เสมอมา ก่อนที่อิทธิพลรัตนโกสินทร์จะเข้าถึงสกลนครเมื่อประมาณพุทธศักราช 2321 ถึง 2322 ครั้นถึงสมัยรัชกาลที่ 3 ปรากฏเจ้าเมืองชื่อ พระบรมราชาหรือมั่ง เจ้าเมืองสกลในขณะนั้น เข้าข้างเจ้าอนุวงศ์ซึ่งเป็นกบฏยกเข้ามากวาดต้อนผู้คนทางภาคอีสาน พระบรมราชาหรือมั่ง เข้าข้างเจ้าอนุวงศ์อพยพครอบครัวไปอยู่มหาชัยกล่องแก้ว เหลือแต่กรรมการเมืองผู้น้อยทิ้งไว้เฝ้าเมือง ต่อมาเมื่อพุทธศักราช 1373 โปรดเกล้าให้พระยาสุนทราชวงศาหรือปรุน เจ้าเมืองยโสธร ซึ่งทำความดีความชอบให้เมือง ครั้นปราบกบฏเจ้าอนุวงศ์มารักษาเมืองสกลทวาปี ตำนานเมืองหนองหาน ครั้งหนึ่งยังมีเมืองอยู่เมืองหนึ่ง ชื่อนครเอกชะทีตา มีพญาขอมเป็นกษัตริย์ ปกครองด้วยความร่มเย็น พญาขอมมีธิดาสาวสวยนามว่าไอ่คำ ซึ่งเป็นที่รักและหวงแหนมาก จึงสร้างปราสาทเจ็ดชั้น ให้อยู่พร้อมเหล่าสนมนางกำนัล คอยดูแลเป็นอย่างดี ขณะเดียวกันยังมีเมืองอีกเมืองหนึ่ง ชื่อเมืองผางโผง มีเจ้าชายนามว่าท้าวผาแดง เป็นกษัตริย์ปกครองอยู่ ได้ยินกิตติศัพท์ความงามของธิดาไอ่คำมาก่อนแล้ว ใคร่อยากจะเห็นหน้า จึงปลอมตัวเป็นพ่อค้าพเนจร เมื่อถึงนครเอชะทีตา ก็ได้ติดสินบนนางสนมนางกำนัลให้นำของขวัญลอบเข้าไปให้นางไอ่คำ ด้วยผลกรรมที่ผูกพันกันมาแต่ชาติปางก่อน นางไอ่คำและท้าวผาแดงจึงได้มีใจปฏิพัทธ์ต่อกัน จนในที่สุดทั้งสองก็อภิรมย์สมรักกัน ก่อนท้าวผาแดงจะจากไป เพื่อจัดขบวนขันหมากมาสู่ขอนางไอ่คำ ทั้งสองได้คร่ำครวญต่อกันด้วยความอาลัยยิ่ง วันเวลาผ่านไปถึง6 เดือน เป็นประเพณีแต่โบราณของเมืองเอกชะทีตา จะต้องมีการทำบุญบั้งไฟ บูชาพญาแถน พญาขอม จึงได้ประกาศบอกไปตามหัวเมืองต่างๆ ว่าบุญบั้งไฟปีนี้จะเป็นการหาผู้ที่จะมาเป็นลูกเขยอีกด้วย ขอให้เจ้าชายหัวเมืองต่างๆ จัดทำบั้งไฟมาจุดแข่งขันกัน ผู้ใดชนะก็จะได้อภิเษกกับพระธิดาไอ่คำด้วย ข่าวนี้ได้ล่ำลือไปทั่วสารทิศ ทุกเมืองในขอบเขตแว่นแคว้นต่างๆ ก็ส่งบั้งไฟเข้ามาแข่งขัน เช่นเมืองฟ้าแดดสูงยาง เมืองเชียงเหียน เชียงทอง แม้กระทั่งพญานาคใต้เมืองบาดาล ก็ได้ยินเสียงร่ำลือสิ้น จนท้าวพังคี เจ้าชายพญานาคเมืองบาดาล ก็อดใจไม่ไหว ปลอมตัวเป็นกระรอกเผือก มาดูโฉมงามนางไหคำ ในวันงานบุญบั้งไฟ เมื่อถึงวันแข่งขันจุดบั้งไฟ ปรากฏว่า บั้งไฟของท้าวผาแดงจุดไม่ขึ้น พ่นควันดำอยู่3 วัน 3 คืน จึงระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆ ทำให้ความหวังท้าวผาแดงหมดสิ้นลง ขณะเดียวกัน ท้าวพังคีพญานาคที่ปลอมเป็นกระรอกเผือก มีกระดิ่งผูกคอน่ารัก มาไต่เต้นอยู่บนยอดไม้ข้างปราสาทนางไหคำ ก็ปรากฏร่างให้นางไหคำเห็น จึงคิดอยากได้มาเลี้ยง แต่แล้วก็จับไม่ได้ นางไหคำจึงบอกให้นายพรานยิงกระรอกเผือกเอาตัวตายมา ในที่สุดกระรอกเผือกพังคีก็ถูกยิงด้วยลูกดอกจนตาย ก่อนตายท้าวพังคีได้อธิษฐานไว้ว่า ขอให้เนื้อของข้า 8,000 เกวียน คนทั้งเมืองอย่าได้กินหมดเกลี้ยง จากนั้นร่างของกระรอกเผือกก็ใหญ่ขึ้น จนผู้คนแตกตื่นมาดูกัน และจัดการแล่เนื้อแบ่งปันกันไปกินทั่วเมือง ด้วยว่าเป็นอาหารทิพย์ ยกเว้นแต่พวกแม่ม่ายที่ชาวเมืองต่างรังเกียจ ไม่แบ่งเนื้อกระรอกให้ พญานาคแห่งเมืองบาดาลทราบข่าวท้าวพังคีถูกมนุษย์ฆ่าตาย และแล่เนื้อไปกินกันทั้งเมือง จึงโกรธแค้นยิ่งนัก ดึกสงัดของคืนนั้นเอง ขณะที่ชาวเมืองเอกชทีตากำลังหลับใหล เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ท้องฟ้าอื้ออึงไปด้วยพายุฝน ฟ้ากระหน่ำลงมาอย่างหนัก มิได้ขาด แผ่นดินเริ่มถลกยุบตัวลงไปทีละน้อย ท่ามกลางเสียงหวีดร้องของผู้คนที่วิ่งหนีตาย เหล่าพญานาคผุดขึ้นมานับหมื่นนับแสนตัว ถล่มเมืองชะทีตาจมลงใต้บาดาลทันที คงเหลือไว้เป็นดอน 3-4 แห่ง ซึ่งเป็นที่อยู่ของพวกแม่ม่ายที่ไม่ได้กินเนื้อ กระรอกเผือกจึงรอดตาย ท้าวผาแดงได้โอกาสรีบควบม้าหนีออกจากเมือง โดยไม่ลืมแวะรับพระธิดาไอ่คำไปด้วย แม้จะเร่งฝีเท้าม้าเท่าใด ก็หนีไม่พ้นทัพพญานาค ที่ทำให้แผ่นดินถล่มตามมาติดๆ ในที่สุดก็กลืนท้าวผาแดง และพระธิดาไอ่คำ พร้อมม้าแสนรู้ชื่อบักสาม จมหายไปใต้พื้นดิน รุ่งเช้าภาพของเมืองเอกชะทีตาที่เคยรุ่งเรืองก็ได้อันตรธานหายไปสิ้น คงเหลือไว้เพียงพื้นน้ำที่กว้างยาวสุดหูสุดตา ทุกชีวิตในเมืองเอกชะทีตาจมสู่ใต้บาดาลจนหมดสิ้น เหลือไว้เพียงแม่ม่ายบนเกาะร้าง 3-4 แห่ง ในผืนน้ำอันกว้างนี้ ซึ่งต่อมากลายเป็นหนองหานหลวงดังปรากฏในปัจจุบัน ต่อไปเราจะมาพูดถึงข้อมูลหนองหานจังหวัดสกลนครกันนะคะ หนองหานจังหวัดสกลนครเป็นบึงธรรมชาติขนาดใหญ่เป็นบึงน้ำจืดที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศ รองจากบึงบรเพ็ดของจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีลำห้วยไหลมารวมกันหลายสาย และเป็นต้นน้ำของลำน้ำก่ำที่ไหลลงสู่แม่น้ำโขง แหล่งต้นน้ำที่ไหลลงสู่น้ำหนองหานประกอบด้วยลำน้ำรวมกัน 14 สาย มีลำน้ำพุงเป็นลำน้ำสายหลักที่นำน้ำไหลลงสู่หนองหานตลอดปี ส่วนลำน้ำก่ำเป็นลำน้ำที่ระบายออกจากหนองหานทางด้านทิศใต้ และไหลไปบรรจบกับแม่น้ำโขงที่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม แต่เดิมหนองหานจัดตั้งขึ้นเพื่อใช้เป็นแหล่งปรับปรุง บำรุง ควบคุมและสงวนพันธุ์สัตว์น้ำ แต่ในปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นแหล่งน้ำอเนกประสงค์ ที่ใช้ประโยชน์ทั้งเพื่อการอุปโภค บริโภค การเกษตรกรรม การประมง และนันทนาการ โดยชาวบ้านส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่บริเวณรอบหนองหาน ประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่ และประโยชน์จากหนองหานมีมากมายหลายอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนเทศบาลเมืองสกลนคร ซึ่งใช้หนองหานเป็นแหล่งน้ำดิบ เพื่อทำน้ำประปาและแหล่งรองรับน้ำทิ้งจากตัวเมือง โดยหนองหานมีอาณาเขตดังนี้ ทิศเหนือติดกับตำบลท่าแร่ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ทิศใต้ติดต่อกับตำบลงิ้วด่อน ตำบลเหล่าปอแดง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลบ้านแป้น ตำบลนาแก้ว ตำบลตงวัฒนา ตำบลโพนนาแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร และทิศตะวันตกติดกับตำบลธาตุเชิงชุม ตำบลธาตุนาเวง ตำบลเชียงเครือ ตำบลฮางโฮง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร เมื่อมองภาพรวมของลุ่มน้ำ ลุ่มน้ำหนองหานมีลักษณะเป็นลุ่มน้ำผสมระหว่างลุ่มน้ำรูปขนาดและลุ่มน้ำรูปขนนก มีลักษณะเรียวยาวในส่วนต้นน้ำซึ่งรับน้ำจากลุ่มน้ำพุง การเกิดน้ำท่วมในลุ่มน้ำมีลักษณะเรียวยาวแบบขนนกแบบนี้จะมีปริมาณน้ำค่อนข้างต่ำ ซึ่งในตอนท้ายของลุ่มน้ำหนองหานเป็นลุ่มน้ำขนาดที่มีพื้นที่แยกเป็นสองส่วนและมาบรรจบกันในตอนล่าง หรือด้านท้ายน้ำ บริเวณทางออกสู่ลำน้ำก่ำ เป็นต้น หนองหานนั้นมีชุมชนบริเวณโดยรอบหนองหานจำนวน 5 ชุมชน ซึ่งเป็นแหล่งที่น่าไปท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก เช่น ชุมชนบ้านท่าแร่ เป็นชุมชนที่มีโฮมสเตย์อยู่ ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปพักผ่อนหรือไปใช้ชีวิตวิถีชุมชนได้ โดยชุมชนท่าแร่เป็นชุมชนคริสต์ที่มีผู้คนศาสนาคริสต์อาศัยอยู่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศ เป็นชุมชนเก่าแก่กว่า100 ปี โดยแต่ละปีชุมชนท่าแร่จะมีการจัดงานประจำปีคืองานเทศกาลแห่ดาว ซึ่งงานนี้จะมีดาวที่มีแสงไฟสวยงาม ตามพื้นมีรถแห่ดาว เป็นงานที่เป็นอันซีนหนึ่งของเมืองไทยที่นักท่องเที่ยวต่างเฝ้ารอที่จะมาชม งานนี้จัดขึ้นในช่วงวันคริสต์มาสของทุกปี นอกจากนั้นยังมีบ้านท่าวัด ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีความโบราณ และมีกิจกรรมในช่วงหน้าร้อนที่ได้รับความนิยม ซึ่งก็คือบ้านท่าวัด กิจกรรมที่ได้รับการนิยมคือการมาล่องแพและกินหมูหัน เป็นกิจกรรมที่สามารถคลายร้อนได้ดีกันเลยทีเดียว และยังมีการใช้ชีวิตแบบวิถีชุมชน ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาพักโฮมสเตย์ของบ้านท่าวัดได้เช่นกัน นอกจากนี้เรายังมีหมู่บ้านน้ำพุ บ้านจอมแจ้ง และบ้านแป้นที่อยู่บริเวณรอบหนองหาน บ้านแป้นนั้นเป็นหมู่บ้านที่ได้รับการประเมินมาตรฐานโฮมสเตย์ไทย เป็นที่แรกของจังหวัดสกลนคร ได้รับการประเมินโดยกรมการท่องเที่ยว เป็นหมู่บ้านที่หลายหน่วยงานให้ความสำคัญในการเข้ามาอบรมมาเยี่ยมชม สถานที่เป็นจำนวนมากในทุกๆปี นอกจากหมู่บ้านรอบหนองหานแล้วนั้น เรายังมีเกาะดอนสวรรค์ ซึ่งตามเรื่องเล่าที่ได้เล่าไปนั้น คือดอนแม่ไม้นั่นเอง ปัจจุบันไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ในนั่น แต่ซึ่งดอนสวรรค์เป็นเกาะขนาดใหญ่ที่สุดในบริเวณหนองหานนั้น ภายในเกาะมีโบสถ์โบราณตั้งอยู่ เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่ เกาะนี้เป็นเกาะที่มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่หลายต้น และยังมีต้นตะเคียนคู่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านให้การนับถือ และมาเสี่ยงโชคกันอยู่เป็นประจำ การเดินทางไปยังเกาะดอนสวรรค์หรือไปยังหมู่บ้านรอบหนองหานนั้น สามารถเดินทางด้วยเรือได้ ซึ่งสามารถติดต่อเรือได้ที่บริเวณสวนสาธารณะสระพังทอง ส่วนการเดินทางไปบริเวณรอบหมู่บ้านรอบๆหนองหานนั้นสามารถเดินทางได้โดยรถส่วนบุคคล หรือทางเรือก็ได้ แต่ถ้าเดินทางไปเกาะดอนสวรรค์นั้นต้องเป็นทางเรืออย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากได้รับฟังกันไปแล้ว หนูอยากเชิญชวนให้ทุกท่าน เข้ามาเที่ยวจังหวัดสกลนคร มาเที่ยวหนองหาน มาดูธรรมชาติที่สวยงาม ให้สมกับเป็นคำว่าเมืองสามธรรม 1. ธรรมะ 2. ธรรมชาติ 3. วัฒนธรรม ดังคำขวัญที่ว่า พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเลื่องหนองหาน แลตะการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งสาวภูไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรม หวังว่าข้อมูลที่ได้รับไปคงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ